สวัสดีครับ My 80 Bike มาแล้วครับ พบกับ My 80 Bike rEALViEW ทุกครั้งที่มีการส่งมอบความสุขกันนะครับ ก็ วันนี้นะครับเฮียเป้จะมาส่งมอบความสุขความสนุกอีกครั้งหนึ่งของลูกค้าท่านนี้ครับผมก่อนอื่นใดก่อนอะไรเลยก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าท่านนี้มากๆเลยครับสำหรับความ ไว้วางใจให้เราดูแลโปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับที่จะคลอดจากร้าน My 80 Bike นะครับผมวันนี้เราจะส่งมอบความสุขด้วย จักรยานพับได้ยอดนิยมรุ่นหนึ่งของ Dahon ครับผมและนั่นคือ Dahon Dash Altena นะครับ Dahon Dash Altena เนี่ยก็จะเป็นจักรยานพับได้ยอดนิยมนะครับรุ่นหนึ่งของ Dahon เลย ยิ่งช่วงเมื่อก่อนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นรถที่โห มีเท่าไหร่ไม่พอขายออเดอร์ pre-order มา วันไหนมันจบลงตั้งแต่วันที่เรากดเปิดออเดอร์เลยครับผมคือขายดีมาก เพราะอะไร ชมกันดีกว่าครับ <coughs> เดี๋ยว part แรกจะพูดถึงเรื่องของตัวรถก่อนเนอะแล้วก็สเปคโดยรวมของรถนะครับ Dahon Dash Altena เนี่ย มันเป็นจักรยานพับได้ทรงมินิหมอบวินเทจ ก็คือว่า มันดูเหมือนรถมินิหมอบวินเทจแต่พับได้ เพราะระบบพับของ Dahon Dash Altena เนี่ยจะเป็นระบบ jaw lock นะครับบานพับจะซ่อนอยู่ในเฟรมตรงนี้เลย2จุดบนกับล่างนะครับทำให้ ตัวรถเนี่ยไม่มีการให้ตัวเลยมันเลยมีความ stiff เหมือนรถมินิ 100% เลยนะครับ แต่แน่นอนการพับมันก็จะทำให้รถมีขนาดใหญ่กว่ารถแบบปกติพับ 3-4 ท่อนเนอะแต่แน่นอนแหละความ stiff ที่เหมือนรถพับไม่ได้เนี่ยมันคือจุดที่ดึงดูดและทำให้ทุกๆคนอยากได้จักรยาน ตัวนี้นะครับที่มันซิ่งได้มันแต่พับเก็บได้เล็กประมาณหนึ่งนั่นเองครับผมสเปคของรถนะครับตัวนี้จะเป็น Dahon Dash Altena 2024-2025 จะประกอบด้วยชุดขับ Shimano Claris R2000 แบบซ่อนสายมาแล้วนะครับ จานหน้าก็จะเป็นจานของ Dahon ที่เป็น OEM มา ชุดล้อขนาด 451 นะครับยางก็จะเป็นยางขนาด 451 เหมือนกันยางผอมนะครับ เบรกเป็นของ Tektro R315 จะเป็นขาแบบ middle ก็คือไม่ได้ขายาวแล้วก็ไม่ได้ขาสั้นจูนะครับขาได้กลางๆแล้วก็มาแบบผ้าเบรกที่สามารถถอดเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับนั้น ตรงนี้มันจะเป็นจุดเด่นที่ทำให้เราสามารถอัปเกรดล้อเป็นล้อคาร์บอนได้โดยที่เราไม่ต้องห่วงเรื่องเบรกนั่นเองนะครับ บันไดนี้ติดมาบันไดพับได้นะครับของเวลโก แล้วก็อื่นๆนะครับในส่วนของตัว รถรุ่นนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับอะไหล่ที่เป็นสีเงินทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น stem ของ Dahon ยาว 90 มิลลิเมตรสีเงินแฮนด์ขนาด 38 สีเงินแล้วก็เป็นแฮนด์ oversize นะตัวนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆอัปเกรดหรือหาแฮนด์เปลี่ยนให้ถูกใจได้ง่ายเพราะว่าเป็น oversize และเป็นมาตรฐานใหม่ของทางเสือหมอบเขานะครับที่จริงๆมันก็ใหม่มานานแล้วแหละนะครับ มันก็ทำให้แฮนด์ตัวนี้ในตลาดมีค่อนข้างจะเยอะนั่นเองนะครับหลักอานขนาด 31.6 ยาว 350 นะครับก็จะเป็นหลักอานแบบไซส์ปกติของเสือหมอบเลยนะครับก็เรียกได้ว่าหาของปรับแต่งได้ง่ายนั่นเองนะครับ เฟรมตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยแล้วก็ช่วงหางจะเป็นหางแบบแอ่นนะครับถ้าใครเล่นรถพวกหมอบเสือหมอบวินเทจก็จะรู้จักริชชี่หางแอ่นเนี่ย เอ้ยมันเป็นเสือหมอบเนอะหางแอ่นนี่แหละ มันก็จะมีความ soft นิดนึงในการขี่นะก็คือว่ารถมันจะเป็น fix แหละคือไม่มี suspension แต่ว่าแนวโค้งของหางหลังเนี่ยช่วย ลดแรงสะเทือนได้ประมาณหนึ่งนั่นเองครับผมโอเคนี่คือสเปคคร่าวๆโดยรวมของ Dahon Dash Altena นะครับในปี 2024-25 ครับผม แล้วคันนี้ทำอะไรบ้างแน่นอนครับผมคันนี้เนี่ยลูกค้าเราก็มีความสนุกนะครับเราก็เลยแนะนำเรื่องเบาะแล้วก็เรื่องยางไปนะ2-3รายการ คันนี้ก็มีการอัปเกรดเปลี่ยนเบาะเดิมเป็นเบาะของ Brooks Cambium C7 สีส้มนะครับมันจะเข้ากับปลอกแฮนด์ไม่ใช่ปลอกแฮนด์ผ้าพันแฮนด์ที่เป็นหนังแท้สีน้ำตาลนะครับตัวนี้จริงๆมันไม่ใช่น้ำตาลนะ สีมันจะอารมณ์แบบ ส้มๆหน่อยนึงนะครับแล้วก็เป็นหนังสีด้านนะเป็นสีกลับไม่ได้เป็นแบบมันๆเลื่อมๆนะครับ ยางก็อัปเกรดเป็นยาง Schwalbe One สีคลาสสิกทำให้มันขี่ได้เร็วขึ้นสนุกขึ้นนะครับแล้วก็โทนสีกับรถเนี่ยเข้ากันรถตัวนี้จะมาเป็นสีเขียวทหารที่เป็นสีด้าน รถจริงๆถ้าแกะกล่องมาจะด้านแบบแฟลตเลยแต่ว่าเนื่องจากตัว บานพับเนี่ยเขาหยอดหลูมาเยอะมันก็จะมีพวกรอยน้ำมันน่ะที่มันซึมออกมาเนอะเราก็เลยทำเป็นกึ่งเงาซะจะได้มันเนียนทั้งคันสวยไปกันหมดแบบนี้เลยครับผมก็ประมาณนี้สำหรับตัว Dash Altena คันนี้ที่เราจะส่งมอบในวันนี้นะครับ โอ้ลืมไปเลยเรื่องสายเคเบิลต่างๆเนี่ยของ Dash Altena เนี่ยนะเขาจะมาเป็นสายสีมุกด้วยทำให้รถมันดูสว่างขึ้นอีกนิดหนึ่งนั่นเองครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับหยิบกล้องมาถ่ายให้ชมวันนี้กันครับว่าเจ้า Dahon Dash Altena คันนี้นะครับ detail ต่างๆเป็นยังไงบ้างและอะไรที่ทำให้ รถคันนี้เนี่ยชนะใจลูกค้าท่านนี้ครับผมไปชมกันดีกว่าครับ ครับผมเรามารับชมกันใกล้ๆแบบ ringside กันเลยนะครับกับ Dahon Dash Altena 2024-2025 นะครับ คันนี้ก็จะมากับแฮนด์กว้าง 38 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นแฮนด์ที่ค่อนข้างแคบนะทำให้ขี่ได้ปราดเปรียวนะครับ shifter ก็จะเป็น Shimano Claris STR 2000 นะครับแบบ2x8 speed ซ่อนสายเข้าไปใน handlebar เรียบร้อยรถจะดู clean นะครับ clean ตาเพลินใจนะครับ และคันนี้ เรามีกิมมิคใหม่มาอีกแล้วครับผมขยันเหลือเกินเฮียเป้นะครับ นี่นะครับผมไม่จะเห็น รถมินิเนี่ยหลังๆเราจะไม่ค่อยได้เก็บสายเป็นธงชาติและเนื่องจากสายมันรั้งกันในบางคันนะครับ ก็เลยเลือกที่จะทำเป็นแท็กแบบนี้ติดคำว่า My 80 ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ น่ารักเลยสิ ชวบ ผ้าพันแฮนด์ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นหนังแท้นะครับ แล้วก็จะมีความเรียบแบบแฟตๆนะมันจะไม่ใช่หนังที่เคลือบเงามาทั้งการจับก็จะกระชับมือนะครับแน่นอนแหละมันอาจจะไม่ได้นุ่มนิ่มเหมือนกับไมโครไฟเบอร์แต่มันก็ไม่ได้แข็งกระด้างจนจับแล้วสากมือนะ สิ่งสำคัญก็คือมันมีความเป็นหนังแท้ที่มันทนทานและมันก็สวยงามมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลออกส้มๆหน่อยหนึ่งอิดๆนิดๆครับผม stem ของ Dahon นะครับก็จะเป็น stem บวกลบ7องศา ยาว90สีเงินแบบนี้เลยใครอยากให้รถมันขี่สบายขึ้นก็สามารถกลับ stem อีกด้านหนึ่งขึ้นมาได้นะครับ นี่ เฟรมอลูมิเนียม จริงๆเนี่ยมันเป็นสีทหารมากๆเลยนะต้องบอกว่าสีมันดุดันจริงๆครับผมที่ทำเป็นกึ่งเงาแบบนี้ด้วยเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าผมเห็นแล้วแบบรักเลยนะครับตัวนี้ สีสวยมากนะครับแล้วเจอยางสีส้มคลาสสิกแบบนี้เข้าไปโอ้โหแบบไม่รู้จะพูดว่าไงครับผม บรรยายยากมากรู้แต่ว่ามีเงินก็ควักเลยครับจบ ก้ามเบรก Tektro R315 นะครับขับแบบ middle นะครับคือไม่สั้นจูแล้วก็ไม่ยาวจนเกินไปนะครับก็เรียกได้ว่า ทาง Dahon เนี่ยเลือก part มาได้ดีเลยมากๆแล้วก็ชุดเนี่ยผมบอกเลยว่ากำลังเบรกดีเลยครับผม กำแล้วอยู่มือเลยนะ นี่ก็ยาง Schwalbe จะอัปเกรดนะครับบอกเลยว่ามันเหมาะมากกับรถ มินิหมอบวินเทจจริงๆครับผม มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยครับยางรุ่นนี้สีนี้นะครับ ส่วนโบลต์ที่เห็นข้างหน้านี้ก็จะเป็นตัว jaw lock ที่เราบอกนะครับจะมีฟันฉลามอยู่ข้างล่างไหมที่เรียกว่า jaw lock เนี่ยคือมันล็อกตรงนี้มันแน่นมากเลยแล้วก็ปลดล็อกตรงนี้ส่วนด้านล่างที่ไม่เห็นตุ่มเนี่ยมันจะเป็นตัวตั้งความตึงของ jaw lock นะครับ แล้วก็ลายเนี่ยจะเป็นสีทองเข้มนะครับ เกือบๆจะเป็นแบบ rose gold แล้วเกือบเป็นทองไหม้แล้วนะแต่ว่าสีเข้มๆอย่างเงี้ยแล้วพอเราทำสีกึ่งเงานะแบบมันดุดันจริงๆครับผม ดุดันกว่า Ford Ranger ไม่เกรงใจใครนะครับ อันนี้ก็จะมีขากระติกนะครับเป็นขากระติกของไต้หวันนะครับแล้วก็ตัวกระติกโทเค็นนะครับอันนี้เราใส่ไว้ให้ดูกันนะครับเรียกได้ว่ารถสไตล์วินเทจกับอะไรเรโทรเนี่ยมันก็ต้องเข้ากันอยู่แล้วแหละนะครับเพราะยุคมันใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็เราก็มีสติ๊กเกอร์นะครับก้าวสู่ปีที่ 13 แล้วนะครับ กลับมาเป็นส่วนไบค์นะครับของพวกเรา บันไดพับได้ของเวลโกนะครับใช้ไปก่อนนะผมวันไหนอยากเท่ๆมากๆแบบไม่อยากพับเก็บก็ MKS นะครับรุ่นแท็กหรือรุ่นโรดก็ได้นะเหมาะมากกับรถตัวนี้บอกเลยนะครับผมสวยงามจานก็เป็นสีเงินนะครับตัวนี้ ทีมผี Shimano Claris R2000 ขาสั้นเฟืองท้าย Shimano Claris 11 น่าจะ 32 นะครับแล้วก็โซ่เป็น Shimano HG 40 นะครับ แล้วก็คันนี้เราติดขาตั้งให้ด้วยนะจะได้ใช้ชีวิตประจำวันได้สบายๆนิดนึงนะมีขาตั้งของมันนะครับ เดิมไม่มีมาให้นะครับ โอเค สำหรับ Dahon Dash Altena ก็จะประมาณนี้นะรถมันดีแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นรถพับได้ที่มีความแข็งแรงเหมือนรถมินิที่พับไม่ได้นะครับ ค่าตัวของ Dahon Dash Altena เนี่ยก็อยู่ที่ 31,900 นะครับ ครับผมนี่ก็จะเป็น รายละเอียดทั้งหมดของ Dahon Dash Altena นะครับเดี๋ยว ก่อนปิดคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพับรถคันนี้ให้ดูสักรอบหนึ่งเนาะก็ต้องบอกเลยว่า รถพับได้ทรงนี้เนี่ย เป็น รถที่พับแล้วขนาดจะใหญ่นิดนึงแล้วก็ต้องใช้ความละเอียดในการจัดเก็บวางนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเกิดว่า เราวางไม่ดีแล้วมันล้มเนี่ยก็อาจจะทำให้รถมันเป็นรอยได้นะครับ ในกล่องเครื่องมือเขาจะแถมตัวนี้มาให้นะเป็น3ง่ามนะครับมีหกเหลี่ยมอยู่4เบอร์คือ4 5 6นะครับใช้ตัวนี้ในการที่จะปลดล็อกบังคับก็ได้นะครับหรือว่าใช้ก้านยาวที่เขาให้มาด้วยก็ได้นะครับ อันนี้คือเราพับเสร็จแล้วนะครับ ก็จะอยู่ท่านี้เลยนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องระวังเนี่ยคือรถถ้าลงมาทางซ้ายนะครับ จะทำให้บันไดข้างซ้ายมันมาฟาดกับเฟรมนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง แค่นี้เองอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เอารถไปวางในรถที่เป็นตัว SUV คันใหญ่นะ แนะนำให้วางท่านี้นะครับ ถ้าหาอะไรมาลองข้างหน้านิดนึงเนอะเพื่อที่จะให้รถเนี่ยมันมีความมั่นคงมากขึ้นไม่ล้มไปทางซ้ายเพราะตัว handlebar จะเป็นตัวที่ล็อกเอาไว้นะครับ แต่ว่าหาอะไรมาลอง handlebar นะเดี๋ยวมันเป็นรอยครับผม อันนี้จะทำให้ดูเฉยๆนะ โอเค ก็ประมาณนี้กับ Dahon Dash Altena นะครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มาดูคลิปนี้ในช่วงเวลานี้นะครับก็คือ ต้นเดือนตุลาคมปี 2025 นะ ผมยังพอมีสต็อกของ Dash Altena ตัวนี้อยู่นิดหนึ่งนะครับ ใครสนใจนะครับก็รีบเลยนะครับ ก่อนที่สินค้าจะหมดและน่าจะรอกันอีกยาวมากครับผม วันนี้คลิปไปแล้วครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ หาจักรยานพับได้คุณภาพดีงานใช้ได้ยอดเยี่ยมนะครับ ครบจบเนียนเรียนเชิญที่มาสุดท้ายผมคลิปไปการันตีครับ